หน้าแป๊บ
แค่นั่งดีดกีตาร์ให้คนฟังก็เขินแล้วเจอ ทั้งดีดทั้งร้องนี่แล้วใหญ่เลย แอดแนนนี่พี่แนนค่ะ
เราก็จะล้างด้วยอันนี้
Respect Single Daddy
แป๊บนึงขอล้างหน้าก่อนนะ เราโชว์ของ
แพ้คนเล่นเบส
แพ้ผู้หญิง สักลาย โอเคเราก็ทาไว้รอบดวงตานะครับ มันเป็นครีมที่
เรามันไม่ได้เล่นเบสไง แพ้ผู้ชายเล่นกล้าม555
เราเช็ดให้ดูเลยปืดเดียว
ลายโพนี่ได้ไหมแดด แพ้ผู้ชายร้องเพลงเพราะ
แพ้ผู้ชายร้องเพลงเพราะ เราก็เป็นคนดันร้องเพลงเพราะซะด้วย ไม่เห็นมีใครมาแพ้เลย
กลองก็มีเสน่ห์เด้ สมรภูมิเหงาจัง
ไม่มีคนเหรอตอน โอ้สบาย นี่ไหนๆก็ไหนๆแล้วตามด้วยตัวนี้
อย่าเรียกเราพี่ เดะเราปัดแงว เรียกแนนป้า แอดแนนนี่พี่
โอเคสบายใจแล้ว
เรียกลุงอะตอม ครับผม แอดปลาทูเน่าว่าไงพี่แก้ว แอดแนนนี่เราอายุ
จำได้ไหมที่ฉันนั้นเคยถาม
14 เองนะพี่แนน
ว่าจะเป็นอย่างไรถึงเราทั้งสองในวันพรุ่งนี้ที่ตื่นขึ้นมาแล้วเรา ไม่ได้พบกันอีกแล้ว
เราก็ 14
ถ้าวันหนึ่งที่เราต้องจากกันไป ถ้าเธอไม่มีฉัน
ฝากไว้ก่อนนะทุกคน 55
สวัสดีครับอุดหนุนน้ำพริกผมหน่อยนะ
มากมาย
จ้าฝากได้ฝากได้เอาวันไหนเอาคืนน่ะบอกนะ พี่จะได้แจ้งต้นสังกัด
แอดแนนนี่ไงเพื่อนแนน
คำถามแต่ไม่มีเธอรับฟังอยู่อีกแล้วเหมือนตอนที่เธอและฉันเคยเคียงข้างกัน
สวัสดีแม็กกี้ครับ
ไม่เราเป็นน้อง
ลืมทั้งเรื่องร้ายๆในวันที่เราจากกันและเรื่อง
ใช่ฝากไว้ก่อนนะ
อืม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 
ขอบคุณสำหรับของวันนะครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ อุดหนุนน้ำพริกผมหน่อยนะ
กี่คำถามที่มันยังคาในใจ เธอรู้ไหมมันทรมานแค่ไหนเพราะคำตอบ
ขอบคุณสำหรับของวันนะครับ
ที่ฉันเคยเคียงข้าง
เธอเลยอะตอม 550
ขอบคุณสำหรับ 5
ของวันนะครับ เพลอย่าล็อกโฟลของฉันเต้น ช่วงนี้เป็นไงบ้างพี่ติ๊ก
เหมือน
ก็
ใช่พี่ติ๊กอะ
ฉันไม่เคยจะลืม
เรื่อย
เรื่อยๆเนอะ
ทุกความสวย
ๆเรื่อยๆแล้วก็พยายามหาทางแก้ปัญหาไปเรื่อยๆเหมือนกัน
แดกร็อกไรดี้เฮ้ยร็อกไรเดลเฮ้ยร็อกไรด้าเฮ้ยร็อกไรเดอร์เฮ้ยถูกแล้ว
เพราะเธอน่ะเป็น
หอบยันตอนนี้ยังไม่หาย 555
อยู่ในใจ
เพลดอนก๊อปปี้ไมโครแดน
รักไว้ใจเต็มไปด้วยคำถามแต่ไม่มีเธอรับฟังอยู่อีกแล้วเหมือนตอนที่เธอและฉันเคยเคียงข้างกัน ไม่มีทางที่ฉันจะลืม
ขอบคุณลูกบอลจ้า
วันที่เรา
เพลหัวใจสะออน
ดีๆที่
สกิป
แล้วเธอก็เดินเข้ามาด้วยดวงตาของฉันวัน
เพลรักปอนปอนไมโคร
ไหลหลัง มันลบล้างความหลัง แล้วเธอกลับเดินหลับตามัน
ได้ 70,000แล้วจ้า
รักที่ต้องการ
อย่าได้เข้ามา
บทบาทของฉันคือใครฉันไม่เข้าใจ
อะตอม อยู่ไหนเนี่ย
อย่ามาทำฉันเลย อย่าคิดแต่มันง่าย
อะตอม
แดดดี้จ๋า
เบื่อแต่ถูกใช้
อะตอมไปไหนแล้ว
ระบาย
เพลความสัมพันธ์ซับซ้อนมนัสว
ตอบว่าฉันเป็นเครื่องแก้เหงา
ี
เธอเศร้าฉันก็ร้อนใจ
ขอบคุณสำหรับของวันนะครับ
ฉันต้องเศร้าไปเองอีก
ขอบคุณสำหรับของวันนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อย่าเข้ามาอย่าใช้ฉันเป็น
ขอบคุณครับ
ขอบคุณสำหรับของวันนะครับ
ใจจุดอ่อนของฉันที่ยังรักเธอ
ขอบคุณสำหรับของวันนะครับ
สุขที่ได้มาชั่ว
เพลขับรถให้มันตามกฎขอบคุณสำหรับของวันนะครับ
ไม่ทนทนความร้อน
ว่าไงน้องแนนเรียกแล้วเรียกอะไร
อย่าเข้ามาเลยอย่ายืดเวลาที่คิดลืมเธอ
เหงา
เหงา ถ้าเหงาก็ให้นั่งหาเหา แล้วก็เอาเหาขึ้นมาหงายมันก็อาจจะหายเหงา เกี่ยวไหม
บทบาทของฉันคือใครฉันไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจตัวเอง ไม่เคยคิดว่าเธอ
พี่ติ๊กวันนี้ขอคำคมหนึ่งชุดพี่
ถึงรู้ว่าใจเธอคิดถึง
ไม่มีคนทะเลาะด้วย
คำคมการใช้ชีวิตแล้วกันครับ
เมื่อไร ความหวังจะบานขึ้นใหม่ แล้วเธอก็ไปทิ้งให้รู้สึกเหมือนคนที่ไร้ความหมาย
จะอด ก็อดอย่างเสือ
เข้ามาอย่าเข้ามา
จะสู้ก็สู้อย่างเสือ
ทางออก ใจ
เวลากินก็กินอย่างเสือ
ยังรักเธอ
เพราะ
สุขที่ได้มาชั่วพริบ
สังเกตนิสัยของเสือ
ทนความร้อน
มันอดทนรอเหยื่อ
คลิป
อย่าเข้ามาเลย
จนมันผอมนะ แล้วพอมันได้กินมันกินอย่างราชา เพราะฉะนั้นต้องอดทนเข้มแข็งอ่อนไหวแต่อย่าอ่อนแอครับ
คำคมอะไรวะเข้าไม่ถึง
อ้าวก็อดทนเข้มแข็งอ่อนไหวแต่อย่าอ่อนแอไง เราร้องไห้ได้ครับแต่เราหยุดไม่ได้
ทำไมมันยาวจัง ลึกสุดๆ กินใจมากครับ
อย่าเอาเวลาทั้งชีวิตมานั่งเปลี่ยนแปลงคนอื่น เปลี่ยนแปลงตัวเองให้ไปทางที่ดีก็พอครับ คนอื่นช่างแม่ง อุ้ยมัน drop ไวมากนะเนี่ยตรงเนี้ย
ขอบคุณสำหรับของวันนะครับ
African and a Western,
แนนอยากมีหมาเป็นของตัวเอง
แนนก็ส่องกระจก แนนก็จะมีหมาเป็นของตัวเอง จริงๆนะ พูดเรื่องจริงเลยเนี่ย
แน